โซนในก็จะมี กุ้งสดนะครับ กุ้งสดๆเข้ามาในตลาด บางแสนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะครับ หอยนางรมคัดไซส์มาพิเศษนะครับ ไซส์โตๆนะครับ นี่จะเป็นสาหร่ายทะเลนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ อาหารทะเลสดๆนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับผม อาหารทะเลนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับราคาไม่แพงนะครับ30 บาท 40 บาท
ยังไม่ทำเลย
สดๆจากทะเลเลยนะครับ เจ้าของร้าน ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงนะครับผม เพิ่งมาครั้งแรกนะครับวันนี้ ตลาดบางแสน ตัวนี้ก็จะเป็นปลาหมึกช็อตนะครับ ช็อต คนมาเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ กุ้งสดๆ ราคาก็ไม่ได้ต่างจากอ่างศิลานะครับราคา สามารถจับแต่ต้องได้นะครับประมาณ100นะครับ เป็นตลาดเปิดใหม่นะครับเพิ่งมาครั้งแรก ก็จะเป็น กุ้งสดๆจะเหมือนอ่างศิลานะครับเหมือนอ่างศิลาเนี่ยนะ จะติดถนนข้าวหลามนะครับเส้นทางถนนข้าวหลาม ใครผ่านมาผ่านไปนะครับ เส้นถนนข้าวหลามนะครับ เป็นตลาดบางแสนนะครับที่เปิดใหม่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะเด้อครับพี่น้อง ราคานะครับก็ไม่ได้สูงนะครับ กุ้งสดๆจากทะเลนะครับ ปลา ปูนะครับ ก็โซนนี้ก็จะเป็นกั้งนะครับ กั้งก็จะมีหลายแบบนะครับ กั้งตั๊กแตน ในส่วนโซนของกั้งผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นแบบไหนบ้าง ก็จะมีกั้งตั๊กแตน ปูเนื้อ เป็นตลาดบางแสนเปิดใหม่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นกุ้งมังกรนะครับ กุ้งมังกรราคาไม่สูงนะครับ 300 400นะครับ ตามไซส์ คลิปนี้ก็พาเที่ยวตลาดบางแสนนะครับ สาขาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ หอยเป๋าฮื้อ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะครับ เป็นตลาดปลาบางแสนนะครับ ที่เปิดใหม่นะครับ จัดสวยวิวสวยมากนะครับ คลิปนี้อ้ายรุตก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้กันเด้อครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าอยากให้ผมนำเสนออีกนะครับ มันเป็นตลาดเปิดใหม่งามนะครับ ที่เอาของทะเลมาไว้ตรงนี้ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆหอพักผมเลย ตลาดบางแสนเปิดใหม่ครับ ก็สบายดีครับผม